เทพพิชิตศึกตอนนางมารเผยโฉม คืนนี้ไร้เรื่องราว เช้าวันรุ่งขึ้นจอมฟ้าทรงพลังกอบ้อเต็ก สืบเสาะถึงที่ซ่อนกายของคนทั้งสอง พอพบเห็นมือปีศาจทะเลทราย คล้ายตื่นตระหนกมิน้อยกล่าวกับปึงซองยี่ว่า น้องแซ่ปึงผู้เฒ่าท่านนี้เป็นใครหรือปึงซองยี่ยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า กอเฮียมาแต่เช้าผู้เฒ่าท่านนี้เป็นยอดฝีมือแห่งยุค บอกไปกอเฮียต้องรู้จักแน่นอน กอบอได้กวาดมือไม่ยักมือปีศาจทะเลทราย กล่าวอย่างครุ่นคิดว่า เราคล้ายเคยได้ยินผู้คนบอกเล่าถึงรูปลักษณะท่านผู้เฒ่า มือปีศาจทะเลทรายกล่าวว่า เราเรียกว่าซ่งหูกอบอเต็กใจหายว่าประสานมือกล่าวว่า ที่แท้เป็นมือปีศาจทะเลทรายผู้โสแซ่ซ่ง เสียคารวะแล้ว มือปีศาจทะเลทรายโบกมือกล่าวว่า ไม่ต้องเกรงใจ หยุดเล็กน้อยจึงถามว่า ดาบอสูรช่างเอี้ยงเป็นบริวารของท่านหรือไม่ กอบอเต็กตอบว่า นับเป็นบริวารคนหนึ่ง มือปีศาจทะเลทรายกล่าวเสียงทุ้มหนักว่า ดาบอสูรช่างเอี้ยงเมื่อเป็นบริวารของท่าน ท่านคงรู้เห็นการกระทำของมันกระมัง นับต้องดูว่าเป็นเรื่องราวใด หัวหน้าหมู่ตึกตระกูลเทียเทียมจือม่อและครอบครัวร้อยชีวิต เสียชีวิตในเงื้อมือดาบอสูรช่างเอี้ยงใช่หรือไม่ ปึงซองยี่เห็นมือปีศาจทะเลทราย สอบถามถึงคดีสังหาร เทียจือม่อและครอบครัว รู้สึกเหนือความคาดหมาย ร้องสอดขึ้น ท่านผู้เฒ่ารู้จักกับเทียจึงจูหรือ มันเป็นบุตรเขยของเรา เช่นนี้เป็นว่าผู้เยาว์มีเป้าหมายศัตรูเดียวกับท่านผู้เฒ่า มือปีศาจทะเลทรายงงงันวูบ กล่าวว่า เป็นไรท่านปิดชีวิตดาบอสูรช่างเอี้ยงเพื่อล้างแค้นให้กับบุตรเขยเราผู้เฒ่าหรือ นั่นเป็นสาเหตุประการหนึ่งพร้อมกันนั้นเจกแปะอาลุง ผู้เยาว์ทั้งสามมีความแค้นกับดาบอสูรช่างเอี้ยง เจกแปะท่านทั้งสามเป็นใครหรือสามผู้กล้าแดนดิน มือปีศาจทะเลทรายตากระจ่างวูบ กล่าวว่า ท่านเป็นหลานของปึงเทียนเซ้งหรือ ถูกแล้วสามผู้กล้าแดนดินตอนนี้อยู่ที่ใดหรือ ผู้เยาว์ฝึกปรือฝีมือในป่าเขาหลายปี เมื่อเดือนก่อนเพิ่งลงจากเขายังไม่ได้เดินทางเข้าสู่แคว้นตงจิว ภาคกลางของประเทศ ไปกราบพบเหล่าเจกแปะ มือปีศาจทะเลทรายกล่าวว่า ที่แท้ท่านไม่ได้พบพานพวกมัน หยุดเล็กน้อยจึงเอ่ยสืบต่อ เราผู้เฒ่าเดินทางจากทะเลทรายครั้งนี้ ความจริงคิดหาเรื่องราวกับแต้ใต้กลางและพวกมิค่าสืบเสาะทั่วทั้งแคว้นตงจิว ไม่พบพวกมันทั้งสามฟังว่าพวกมันเดินทางมายังแคว้นซี่ชวน ตามนัดกระดาบอสูรช่างเอี้ยงจึงเดินทางมา พอบรรลุถึงเมืองเกียเตีย พบว่าเทียจือม่อและครอบครัว ถูกเข็นฆ่าสังหารสิ้น ทอดถอนใจยาวกล้ำกลืนวาจาไว้ ปึงซองยี่ทราบว่าจิตใจมันโศกเศร้ารันทดยิ่งแต่ไม่ทราบปลอบประโลมอย่างไรดีพลางได้ยินกอบ้อได้กล่าวว่า ซ่งเหลา ผู้เฒ่าแซ่ซ่งเราทราบเรื่องเกี่ยวกับคดีล้มล้างตระกูลเทียอยู่บ้างมือปีศาจทะเลทรายกล่าวว่า รายละเอียดเป็นอย่างไรหรือ เป็นสองปีศาจเกี่ยมึงและทวนทองจงสือหยีกระตุ้นชักชวนดาบอสูรช่างเอี้ยงผนึกกำลังล้มล้างตระกูลเทีย ผมขาวโพลนของมือปีศาจทะเลทรายสั่นพริ้วทางที่ปราศจากลมโชยกล่าวว่าเป็นพวกมันปึงซองยี่สงสัยใจยิ่งกล่าวว่าพวกมันไฉนผนึกกำลังล้มล้างตระกูลเทียหรือ กอบ่เต็กสายหน้ากล่าวว่า เราก็ไม่ทราบชัด ปึงซองยี่ถามอีกว่า ฟังว่าสองปีศาจเกี่ยมึงและทวนทองจงสือหีก่อตั้งสำนักไตรธรรมะขึ้นใช่หรือไม่ พวกมันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลหนึ่งผู้ใดละเป็นห้ามาในสตรีสคานปานบุผาจิตใจอำมหิตดุจอสรพิษนางหนึ่ง ปึงซองยี่สอดคำขึ้น เป็นเทียนหม้อนึ่งสุรางอสูรหรือ ที่แท้เทพเจ้ากระบี่ตั้งฮีเจียกริ่งเกรงสุรางอสูรที่สุด ดังนั้นกำชับปึงซองยี่ระมัดระวังนางพอฟังจึงฉุกคิดถึงสุรางอสูร กอบ่อเต็งสาศีสะกล่าวว่า ไม่ใช่ปึงซองยี่งงงานวูบได้ยินมือปีศาจทะเลทรายกล่าวว่า เป็นเง็กล้างเอี่ยวนึ่ง นางปีศาจหยกลิ้วมี่เนี่ยหรือ มีผิดเป็นลิ้วมี่เนี่ย ปึงซองยี่กล่าวว่า กอเฮียสำนักไตรธรรมะได้รับการสนับสนุนจากลิ้วมี่เนี่ยหรือ เท่าที่เราทราบมาพี่ใหญ่ของสองปีศาจเกียมึงสังกัดเป็นศิษย์ ลิ้วมี่เนี่ยแล้ว เช่นนี้เป็นว่าสำนักไตรธรรมะคงได้รับการสนับสนุนจากลิ้วมี่เนี่ยแน่นอน คาดว่าเป็นเช่นนั้นถึงตอนนี้ปึงซองยี่กล่าวเบาๆว่า มีคนมาแล้ว เมื่อปีศาจทะเลสายก็พบว่ามีคนเร่งรุดมาอย่างที่ซึ่งพวกตนยืนอยู่ฟังจากเสียงฝีเท้าและเลี้ยวแผ่วพลิ้วแสดงว่าผู้มามีพลังฝีมือไม่เป็นรองมันจึงกล่าวน้องเราคนผู้นี้พลังฝีมือไม่เลวจนบัดนี้กอบอเต็กค่อยพบว่ามีคนเร่งรุดมาดังนั้นใจหายวูบร้องโวว่า น้องแซ่ปึงหรือเป็นไม่ทันขาดคำได้ยินเสียงหนึ่งดังว่ากอเฮียอยู่ในพงหญ้าหรือไม่สีหน้ากอบอเต็กค่อยผ่อนคลายกล่าวว่าเป็นคนของนิกายเราจากนั้นกล่าวเสียงกังวานว่าเราอยู่ที่นี้ เห็นเงาคนไหววูบชายชราศีรษะล้านเลี่ยนร่างสูงไม่ถึง3 เชี้ยสวมเสื้อกางเกงสีครามผู้หนึ่งทะลวงพงหญ้าเข้ามา ความรวดเร็วของท่าราง แม้แต่ปึงซ้องี้ยังรอบตื่นตระหนก ได้ยินกอบอเต็กกล่าวว่าเฮียเฮียกลับมาแล้วหรือ ชายชราต่ำเตี้ยพอเร่งรุดมาถึง ก็กวาดตามองมือปีศาจทะเลทรายและปึงซ้องี้ดังนั้นกล่าวว่ากอเฮียอาคันตุกะทั้งสองเป็นใครหรือกอบอเต็กกล่าวว่าเฮียเฮียเรากำลังจะแนะนำต่อท่านพอดี ชี้มือไปยังมือปีศาจทะเลทรายแนะนำว่า ท่านผู้นี้คือผู้กล้าซึ่งมีชื่อเสียงเลื่องลือฉายามือปีศาจทะเลทรายซ่งเหลาผู้เฒ่าแซ่ซ่งชายชราต่ำเตี้ยงงงานวูบจากนั้นประสานมือกล่าวว่าที่แท้เป็นซ่งซิ่งเท่าจอมขโมยแซ่ซ่งเสียคารวะแล้วมือปีศาจทะเลทรายลูบเครากลางแพะกล่าวว่า ท่านมีคำเรียกหาว่ากาไลหรือ เราเหียตังให้ มือปีศาจทะเลทรายหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยจากนั้นหัวเราะฮาฮากล่าวว่าที่แท้คือตะปอเอ้ยโซ่เท่าเตี้ยเหียบคลื่นมีหน้าเล่ามีวิชาตัวเบาสูงเยี่ยมปานนี้เท่าเตี้ยเหียบคลื่นเหียตังให้ยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า กล่าวประเสริฐวิชาตัวเบาของซ่งเฮียจึงเป็นเอกในแผ่นดินทั้งสองแต่มีวิชาตัวเบายอดเยี่ยมเลื่อมใสกันและกันมานาน วันนี้ค่อยมีโอกาสพบผ่านกอบอเต้กล่าวเสริมขึ้นเฮียเฮียท่านนี้คือปึงซองงี้น้องแซ่ปึง เท่าเตี้ยเหียบคลื่นรู้สึกน้ำเสียงกอบอเต็กเปี่ยมความนับถือเลื่อมใสปึงซองงี้ต้องขมวดคิ้วกล่าวว่า ปึงซองงี้หรือไม่เคยได้ยินมา กอบอเต็กกล่าวอย่างไม่พอใจว่า เฮียเฮียน้องแซ่ปึงแม้อายุยังเยาว์แต่ฝีมือสูงเยี่ยมไร้ผู้ต่อต้าน หรือกอเฮียเคยทดสอบพลังฝีมือน้องแซ่ปึงผู้นี้หรือ เคยทดสอบเป็นช่างหู้ฮวบ เท่าเตี้ยเหยียบคลื่นกล่าวว่าดาบอสูรช่างเอียงหรือเป็นมันหากมันประมือกับเฮียเฮียท่านสามารถปิดชีวิตมันหรือไม่ ภายใน50กระบวนท่าเราสามารถได้ใช้ แต่น้องแซ่ปึงลงมือไม่ถึงหนึ่งกระบวนท่าก็ส่งเสริมช่างหู้ฮวบลงสู่ปรภพ เท่าเตี้ยเหยียบคลื่นคงงานวูบกล่าวว่ามีเรื่องเช่นนั้นหรือ เราเห็นการต่อสู้กับตาย่อมเป็นความจริง เท่าเตี้ยเหยียบคลื่นแปรเปลี่ยนสีหน้าท่าทีประสานมือต่อปึงซองงี้กล่าวว่า น้องแซ่ปึงยินดีที่ได้พบปึงซองงี้กล่าวว่าไม่กล้ารับกอเฮียยกย่องเข้าเจ้าไปแล้ว กอบ้อเต็กหวันเหหัวเรื่องกล่าวว่า เฮียเฮียเมื่อครู่ท่านคล้ายมีเรื่องรีบด่วนใดมิทราบมีข่าวเกี่ยวกับฝ่ายตรงข้ามหรือไม่ เท่าเตี้ยเหยียบคลื่นเหียตังให้กล่าวว่า เท่าที่เราทราบมาเมื่อวานนางปีศาจนั้นปรากฏกายขึ้นในเมืองเกียเตี๋ยแล้วกอบ้อเต็กหน้าแปรเปลี่ยนไปกล่าวว่า วาจานี้เป็นความจริงหรือมิผิดมิทราบกาจูจะเดินทางกลับมาในวันนี้หรือไม่ เราได้รับแจ้งว่าภายใน10 วันกาจูไม่อาจปลีกตัวมา สีหน้าเท่าเตี้ยเหยียบคลื่นปรากฏแววร้อนรุ่มกล่าวว่า อย่างนั้นพวกเรา กอบอเต็กหัวเราะฮ่าฮ่าสอดคำขึ้น เฮียเฮียไม่ต้องวิตกกังวลเรื่องนี้เราวางแผนไว้แล้ว กวาตามาอย่างปึงซ้องยี่เอ่ยสืบต่อ น้องแซ่ปึงรั้งอยู่ที่นี้เพื่อช่วยคลี่คลายสถานการณ์ให้กับเรา เท่าเตี้ยเหียบคลื่นก็เข้าใจว่าปึงซองยี่และมือปีศาจทะเลทรายรั้งอยู่ที่นี้เพราะมีสาเหตุเคลือบแฝงแต่คิดไม่ถึงว่าทั้งสองจะรั้งอยู่เพื่อรับมือคนในห้ามารงงานวูบจึงกล่าว นี่ออกจะเสี่ยงอันตรายไป มือปีศาจทะเลทรายเปล่งเสียงหัวเราะสอดคำขึ้น เฮียเฮียไม่เชื่อถือน้องแซ่ปึงหรือ เราเห็นว่าน้องแซ่ปึงอายุยังยาวไหนเลยยกขึ้นวิจารณ์ร่วมกับคนในห้ามารได้ มือปีศาจทะเลทรายเหลียวหน้ามาอย่างปึงซองยี่กล่าวว่าน้องเราผู้อื่นคล้ายไม่เชื่อถือท่าน ปึงซองยี่ยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า ส่งเหลาข้าพเจ้ารับปากกอเฮียไม่ว่าอย่างไรต้องอาศัยสัก3 วัน กอบ้อเต็กก็กล่าวว่าเฮียเฮียไม่เคยรับทราบเพลงกระบี่น้องแซ่ปึงแต่เราเห็นมากับตาท่านไม่ต้องห่วงใยกังวลแล้ว เท่าเตี้ยเหียบคลื่นเหียตังให้เห็นปึงซองยี่ร่างอยู่ที่นี้หาไม่ผลร้ายต่อพวกมันไม่ดังนั้นไม่กล่าวมากความ ท่านใดริมพงหญ้าบังเกิดเสียงตวาดว่าผู้ใดหรือเสียงตวาดดังอย่างกระทันหันก่อบ่อเต็กถึงกับหน้าแปรเปลี่ยนไปกล่าวว่าเฮียเฮียผู้ใดส่งเสียงตวาดว่าหรือเท่าเตี้ยเหยียบคลื่นกล่าวว่า เป็นบริวารของเราหรือพวกมันเผชิญศัตรูเข้มแข็งอันใด เอ่ยถึงตอนนี้ได้ยินเสียงแผดร้องโหยหวนดังมา เท่าเตี้ยเหยียบคลื่นกล้ำกลืนวาจาแต่กลางคันสะบัดหน้าพุ่งปราดไป กอบอเต็กไม่กล่าวว่าไกลติดตามหลังเท่าเตี้ยเหยียบคลื่นโดยกระชั้นชิดมือปีศาจทะเลทรายกล่าวเบาๆว่า น้องเราคงเป็นเป้าหมายที่ท่านรอคอยรุดมาแล้ว ปึงซองยี่ตาถอประกายวูบกล่าวว่า เป็นคนในห้ามารหรือ หากแม้นเราผู้เฒ่าคาดเดาไม่ผิดนางปีศาจที่เท่าเตี้ยเหยียบคลื่นเอ่ยอ้างถึงคงหมายถึงผู้มาหากไม่ใช่สุรางอสูรคงเป็นลิ้วมี่เนี่ย ปึงซองยี่เลื่อนลมพุ่งพลาดละอุกล่าวว่า ส่งเหลาพวกเราไปชมดู พางถลันไปอย่างทิศทางที่เต้าเตี้ยเหยียบคลื่นและก่อบ่อเต็กออกจากพงหญ้า สายตายามกวาดมอง เห็นทั้งสองยืนประจันกับสตรีชุดดำนางหนึ่ง สตรีนางนั้นร่างสูงโปร่ง ผมเผ้ากล้าวเป็นมวยสูง เนื่องเพราะสวมชุดดำ ยิ่งขับเน้นวงหน้าจนขาวเกลี้ยงเก่าราวหยกเนื้อดี ปึงซองยี่ไม่ทราบสตรีนางนี้เป็นใคร จึงเหลียวหน้ามากล่าวว่าโซ่งเหลาสตรีชุดดำคือคนในห้ามารหรือ มือปีศาจทะเลทรายกล่าวว่า คาดว่าคงใช่ ปึงซองยี่ขมวดคิ้วไม่ทราบมันไฉนไม่ระบุมั่นกล่าวว่า โซ่งเหลาท่านไฉน ดูจากรูปโฉมสตรีนางนี้สมควรเป็นนางปีศาจหยกเลี้ยวมี่เนี่ยแต่นางไม่ได้พกขลุ่ยหยกเหล่านั้น ดังนั้นไม่กล้าระบุมั่นปึงซองยี่กล่าวว่าส่งเหลาพวกเราเข้าไปถามไถ่ดู พลางสาวเท้าเข้าหาสตรีชุดดำนั้น มือปีศาจทะเลทรายวิตกกังวลว่าปึงซองยี่อายุยาวนิสัยดื้อรั้นมิทราบความร้ายกาจจึงถลันตามติดไปกล่าวเบาๆว่าน้องเราอย่าได้หุนหันวู่วาม ปึงซองยี่กล่าวว่าผู้เยาว์ทราบดีถึงตอนนี้มาถึงข้างกายกอบ้อเต็ก ได้ยินกอบ้อเต็กกล่าวกับสตรีชุดดำอย่างนอบน้อมว่า ผู้โสเป็นสหายกับกาจูผู้ยาววันนี้ให้เกียรติมาประจวบกับผู้ยาวมีอาคาตุกะสองคน ดังนั้นไม่ได้ออกไปต้อนรับยังหวังให้อโหสิ สตรีชุดดำดูเผินๆอายุ30เศษแต่กอบ้อเต็กกลับเรียกตัวเองเป็นผู้เยาว์แสดงว่าสตรีชุดดำเป็นหนึ่งในห้ามารจริงๆ เท่าเตี้ยเหียบคลื่นประสานมือกล่าวเสริมขึ้น ลิ้วโกเนียเราเพิ่งเร่งรุดจากเมืองเกียเตียเนื่องเพราะฟังว่าโกเนียเร่งรุดมาจึงกลับมาเตรียมการต้อนรับคิดไม่ถึงโกเนียจะรุดมารวดเร็วปานนี้ ที่แท้สตรีชุดดำคือนางปีศาจหยกลิ้วมี่เนีย ลิ้วมี่เนียตาสาดประกายวูบดุจสายฟ้าหัวเราะเสียงเจ้ยแจ้วกล่าวว่า กล่าวประเสริฐทงจือคีตอนนี้อยู่ที่นี้หรือไม่ปึงซองยี่ใจเต้นระทึกขึ้นครุ่นคิดในใจที่แท้ประมุขนิกายสีศักดิ์สิทธิ์คือตัวฉุยหุ้นม้อมารปากกว้างทงจื้อคี ได้ยินเลี้ยวมี่เนี้ยเอ่ยสืบต่อหากแม้นทงจื้อคีไม่อยู่อาศัยพวกเจ้าทั้งสองเกรงว่าไม่อาจรักษาสาขานิกายสีศักดิ์สิทธิ์นี้ได้ ความหมายในวาจาเท่ากับพรุษมารังควานหาเรื่องชัดๆกอบอเต็กกล่าวว่าผู้โสแซ่เลี้ยวกาจูเราไม่อยู่ที่นี้ต่อให้ท่านทำลายสาขานี้จะมีประโยชน์ใดต่อท่านหรือเลี้ยวมีนี้หัวเราะคิกคักกล่าวว่า ดูจากสารูปของท่านคงเป็นกอบ้อเต็กหนึ่งในสี่ยอดฝีมือสูงเตี้ยอ้วนผอมในสังกัดทงจื้อคีแล้วไม่กล้าเลี้ยวมินี้กล่าวว่าฟังว่าท่านฉายาจอมฟ้าทรงพลังมีคงมีพละกำลังมหาศาลมาแต่กำเนิดกระมัง เราเพียงมีกำลังป่าเถื่อนอยู่ไม่กี่ช่างในสายตาผู้โสแซ่ลิ้วไม่คู่ควรกับการเหลือบแล ลิวมีเนียกล่าวเสียงจื้อแจ้วว่า เราทดสอบท่านดูเป็นอย่างไร ท่านหากมีพละกำลังมหาศาลแต่กำเนิด ย่อมเข้มแข็งกว่าเราที่เป็นสตรีเพศมากนัก กอบ้อเต็กใจหายวาบกล่าวว่า เราไหนเลยกล้าประมือกับผู้โสหากแม้กาจูทราบ เรื่องย่อมโทษว่าตำหนิ คิกคิกไม่เป็นไรจะอย่างไรทงจือขี้ไม่อาจโทษว่าตำหนิท่านหรือ กอบอเต็กงงานรูปกล่าวว่าผู้โสแซ่เลี้ยวจะช่วยว่ากล่าวให้กับกาจูหรือ เลี้ยวมีเนี้ยพอฟังถึงกับหัวร่อจนตัวงอ เท่าตี้เหยียบคลื่นเหียตังให้ขบวดคิ้วกล่าวว่า กอเฮียเลี้ยวกอเนี่ยหมายความว่า เลี้ยวมีเนี้ยพลันชะงักเสียงหัวร่อกล่าวเสียงชื่อเจ้าว่า ผู้แซ่เหียท่านเข้าใจว่าฉันฉลาดกว่ามันหรือ เสียงขาดขำเท่าเตี้ยเหยียบคลื่นรู้สึกละลานตาวูบ เสียงฉาดฉาดดังสดใส แก้มซ้ายถูกตบใส่ฝ่ามือหนึ่งรอยนิ้วห้ารอย ปรากฏถนัดชัดตา เท่าเตี้ยเหยียบคลื่นเป็นหนึ่งในสี่ยอดฝีมือสูง เตี้ยอ้วนผอมของนิกายสี่ศักดิ์สิทธิ์กลับถูกเลี้ยวมีเนี้ยตบใส่ฝ่ามือหนึ่งโดยไม่อาจหลบเลี่ยงได้ยามนั้นกอบอเต็กคล้ายเพิ่งเข้าใจความหมายในวาจาเลี้ยวมีเนี้ยถึงตาร้องว่า เลี้ยวมีเนี้ยท่านหมายความว่าเราไม่อาจมีชีวิตรอดถึงตอนกาจูกลับมาหรือ เลี้ยวมีเนี้ยหลังจากตบหน้าเท่าเตี้ยเหยียบคลื่นหนึ่งฝ่ามือก็ถอยปราดกลับมาตำแหน่งเดิมพอฝ่าหัวรอกคิกคักกล่าวว่า ตัวโง่งมท่านเพิ่งทราบหรือกอบอเต็กแม้สำนึกว่าไม่ใช่คู่มือฝ่ายตรงข้ามแต่ไม่อาจทนทานรับการแดกดันเช่นนี้ตวาดว่า ลิวมีเนียท่านหยามหยันผู้คนเกินไปแล้ว ลิวมีเนียกล่าวยิ้มแย้มว่าเป็นใดท่านไม่ยินยอมหรือ กอบอเต็กยามขุ่นแค้นคล้ายลืมความร้ายกาจตวาดว่า มีผิดเราจะรับทราบวิชาฝีมือของท่านสากหลายกระบวนท่า ยกแขนต่อยหมัดใส่ลิวมีเนีย หมัดนี้ความจริงคิดต่อยใส่ทรวงอกของนางแต่แล้วฉุกคิดว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นสตรีหากต่อยทรวงอกนางยายไม่ใช่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนต่ำช้าชอบลวนลามดังนั้นหากเหทิศทางหมัดเปลี่ยนเป็นต่อยใส่ไหล่ซ้ายลิวมีเนีย ลิวมีเนียยกมือขาวผองฟันสันมือเฉียงเฉียงดุดคมมีดใส่กอบอเต็ก กอบอเต็กรู้สึกกระบวนท่านางพลิกแพลงพิสดารปิดป้องสภาวะหมัดของมันอย่างสิ้นเชิงดังนั้นก้าวเท้าเบี่ยงกายพลิกแพลงเปลี่ยนกระบวนท่า ได้ยินลิวมีเนียกล่าวว่า กอบอเต็กทัดคินต่อสู้กับเรายังเป็นรองมากนัก เห็นแก่ท่านเป็นลูกผู้ชายเที่ยงธรรมขอเพียงเปลี่ยนเป็นเข้าสังกัดเราจะละเว้นชีวิตท่านสักครั้ง ทั้งสองขณะหักหานกันลิวมีเนียสามารถเอ่ยปากกล่าววาจาแสดงว่าพลังฝีมือนางกล้าแข็งกว่ากอบอเต็กมากนัก กอบอเต็กแค่นเสียงอย่างขุ่นเคืองต่อยติดต่อกัน7 หมัดเป็นคำตอบ ลิวมีเนียหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยกล่าวว่า ท่านไม่รู้จักดีชั่วหากตอแยเรามีโทสะ อย่าคิดหมายมีชีวิตรอดได้กอบอเต็กตอบว่า เรายินยอมตายไม่ยอมสวามิภักดิ์เด็ดขาด แววเสียงดังฉาดพอดีต่อยถูกใจกลางฝ่ามือลิ้วมีเนี้ย มันใช้ยาจอมฟ้าทรงพลังหมัดนี้อย่างน้อยมีน้ำหนักหลายร้อยช่างลิ้วมีเนี้ยอ่อนแอนอ่อนแอไหนเลยทนทานรับการจู่โจมจากมันได้แต่ปึงซ้องงี้ดูออกว่าหมัดของกอบ้อเต็กนี้แม้ต่อยถูกใจกลางฝ่ามือลิ้วมีเนี้ยกลับคล้ายต่อยใส่กองฟางไม่อาจใช้พลังได้ หากแม้ปล่อยให้กอบอเต็กต่อสู้กับลิ้วมีเนี้ยสืบไปไม่ต้องให้ลิ้วมีเนี้ยตีโต้กอบอเต็กก็เหน็ดเหนื่อยจนขาดใจตาย